กราบสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญกระสาบ เหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเก่าหายากครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราครับ คือช่องแสงเทียนนําทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มเรื่องเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญกระสาบนะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับ เคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าบาทนะครับ ส่วนตรงวงขอบนอกครับจะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้จะอยู่ที่สิบสองกรัม เรามาดูลวดลายของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูติยาภรณ์นะครับ ฉลองพระองค์ในชุดครุยครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมีรูปครุฑผ่านะครับ หน้าตรง ด้านขวาและด้านซ้ายของครุฑ มีเลขบอกราคาว่าเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับ ตามลำดับ ด้านล่างของรูปครุฑนะครับ จะมีข้อความ คำว่าบาทนะครับ ด้านล่างของข้อความดังกล่าวครับ จะมีตานกวายุพักนะครับ ภายในตานกวายุพักดังกล่าวนะครับ จะมีเลขย่อของปีพุทธศักราชที่ผลิตเหรียญนะครับ ก็คือ เขียนว่าสองเก้านะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่าพศสองห้าสองห้า เบื้องล่างนะครับ จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญนี้นะครับ เป็นวันที่เก้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนะครับ อยู่ที่เจ็ดล้าน สองแสนหนึ่งพันเหรียญนะครับ สำหรับราคาที่ประเมิน ตามหน้าเว็บไซต์นะครับ ราคาเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้จะอยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาถือว่าสูง ค่อนข้างจะสูงนะครับเนื่องจากว่า เป็นเหรียญเก่า หายากนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบคลิปของเรากรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะครับเผื่อเรามีการอัปเดต คลิปดีๆข้อมูลดีๆสาระดีๆ พี่ๆน้องๆจะได้รับทราบข้อมูลดีๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ